น่าเป็นห่วงมาก เปิดอาการล่าสุดของทักษิณหลังถูกหามตัวส่งโรงพยาบาล วันที่ 23 สิงหาคม นายสิทธิ สุธีวงศ์ รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในฐานะโฆษกประจำกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่ากรมราชทัณฑ์ได้รับรายงานจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพว่าเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันที่ 22 สิงหาคม พัศดีเวรได้รายงานว่านายทักษิณ ชินวัตรซึ่งควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแดน 7 อยู่ระหว่างการกักโรค มีอาการนอนไม่หลับ แน่นหน้าอก วัดความดันโลหิตสูง ระดับออกซิเจนปลายนิ้วต่ำ พยาบาลเวรเรือนจำได้ติดต่อขอคำแนะนำกับแพทย์ที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์และแพทย์ได้สอบถามอาการโดยละเอียดแล้ว ตลอดจนพิจารณาการรายงานประวัติการรักษาของผู้ป่วย โดยแพทย์จากโรงพยาบาลต่างประเทศสิงคโปร์และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์พบมีโรคประจำตัวหลายโรคที่อยู่ระหว่างการรักษาติดตามอาการ เช่นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ความดันโลหิตสูง ผังผืดในปอด กระดูกสันหลังเสื่อม โดยโรคที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษก็คือโรคหัวใจ เนื่องจากทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ยังขาดเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพ แพทย์จึงมีความเห็นว่าเพื่อป้องกันความเสี่ยงอันตรายที่อาจจะส่งผลต่อชีวิต เห็นควรส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจที่มีความพร้อม มีเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพสูงกว่าโดยแนวปฏิบัติกรณีผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจ ซึ่งอาจมีความเสี่ยงต่อชีวิต จะมีการส่งตัวรักษาให้ทันท่วงทีนายสิทธิกล่าวต่ออีกว่า หลังจากนั้นเรือนจำพิเศษกรุงเทพได้นำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งได้รับตัวไว้เพื่อทำการบำบัดรักษาเมื่อเวลาเที่ยงคืน 20 นาทีของวันที่ 23 สิงหาคม โดยเรือนจำได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่ควบคุมตามระเบียบขั้นตอนของกรมราชทัณฑ์